สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Sing the Cop อีกแล้วครับท่าน ช่วงนี้ก็ ทุกพื้นที่เป็นพื้นที่เสี่ยง เป็นพื้นที่แพร่ระบาดนะครับ เราเลยต้องมีความจำเป็นจะต้อง หาชุดตรวจ ATK เพื่อเข้าไปในงานในกิจกรรมต่างๆนะก็ แอปเป๋าตังนะครับ ก็แจกให้ได้ข่าวว่าก็แจกให้คนละ สอง ชุด ต่อ สิบ วันนะครับ ก็เลยลองเข้าไปเช็คดู ก็สามารถ เบิกได้จริงๆนะครับ สามารถไปได้จริงๆ ตาม ร้านที่อยู่ใกล้ๆกับ ที่ที่เราอยู่นะครับ ร้านขายยาทั่วๆไป นะ โอเค อ่ะ ทำกันอย่างไร เดี๋ยว Sing the Cop จะพาไปดูกันเลย โอเค ไปไปที่แอปเป๋าตังเลยนะครับ เออ แอปก็เยอะเหลือเกิน อยู่ตรงไหนวะ โอเค เจอแล้ว นี่อยู่ใน Finance นะครับ โอเค อ่ะ เจอแล้วแอปเป๋าตัง นะครับ ก็ล็อกอินเข้าไปในแอปก่อนนะครับ ผมก็ใช้สแกน ลายนิ้วมือเข้าไปนะ เมื่อเข้าไปแล้วก็อยู่ในหน้านี้นะครับ เห็น บรรทัดที่สองไหมเออ เห็น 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 อะไรนะ เห็น แพลตฟอร์มอะไรนะ เห็นอะไรนะ เห็น เออ เออ เนี่ย เห็น เมนูตรงนี้ นะครับ มันจะมีเมนูขึ้นเยอะมากนะครับ มีเมนูผู้ ซื้อขายหุ้นซื้ออะไรเนี่ยก็คือเห็นคำว่าฟรีชุดโค วิดนะครับ ชุดโควิด แล้วก็แตะเข้าไป นะครับ เราจะต้องทำการทำแบบประเมินก่อนนะครับ ประเมินแบบไหน ประเมินโดยที่นะครับ ประเมินโดยที่ เราเนี่ยนะครับ ให้เราเป็นคนเสี่ยง เป็น เป็นพื้นที่เสี่ยง ว่าเราไปอยู่พื้นที่เสี่ยงหรือเสี่ยงอะไร นี่ไม่สามารถทำการประเมินได้ เนื่องจาก คุณได้ใช้สิทธิ์ลงไปแล้วนะครับ ก็ ลองเข้าไปทำแล้วกันนะครับ เมื่อกี้ผมทำไปแล้วเรียบร้อยนะครับทำไปแล้วเรียบร้อย นะก็มีหลายข้ออย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นเอออาการตอนนี้เป็นอย่างไรเขาบอกว่าให้มีติ๊กนะครับเราก็ติ๊กว่าเราเนี่ย เป็นคนที่มีความเสี่ยงอย่างเช่นไอ เจ็บคอมีไข้นะครับในข้อแรกเขา ให้ติ๊กประมาณ เจ็ดแปด ข้อนะครับ แล้วก็ติ๊กแล้วก็เคยไปพื้นที่เสี่ยงไหม มีคนใกล้ชิดติดไหมติดจากไหนบ้างที่ทำงานที่บ้านหรือคนใกล้ชิด นะครับ โอเคเมื่อเราทำแบบประเมินแล้วเราส่งเนี่ย เขาก็จะขึ้นเมนูให้เราว่าเราทำแบบประเมินแล้วเสร็จแล้วก็เราให้นะครับ ติดต่อกับร้านนะครับร้าน ร้านที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับซึ่งอยู่ข้างล่างนะครับนี่ตรงนี้ มุมล่างเห็นว่ามีหน่วยบริการใกล้ฉันก็แตะเข้าไปเลยว่ามีใครมี ตรงไหนบ้างที่เขารับบริการ แจก แจกอะไรนะแจกชุดตรวจ ATK นะครับเมื่อกี้ผมก็ไปแล้วนะครับแล้วก็หาที่ใกล้ๆแล้วขับรถไปที่ที่ร้านนั้นเลยร้านขายยา นะครับ พูดถึงร้านขายยาแล้วเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเออเราได้ทำแบบประเมินหรือยัง เราก็ทำเราก็บอกว่าเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับ เราพอทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรากลายเป็นคนถ้าเราเป็นคนที่มีความเสี่ยงนะครับ แต่เราต้องประเมินว่าเราเสี่ยงนะครับถึงจะได้รับชุดตรวจ นะ นะครับพอแล้วให้กับอยู่หน้าหลักแล้วมีคำว่า ไปถึงร้านขายยามีคำว่า สแกน คิว อาร์ เพื่อรับชุดตรวจนะครับ ให้เราแตะไปปุ่มที่คำว่าสแกน คิว อาร์ เพื่อรับชุดตรวจนะครับ นี่ไม่สามารถรับชุดตรวจได้ มันก็จะขึ้นเหมือนกับให้เราสแกน สแกนอะไรนะสแกนมันก็สแกนเพิ่มเพื่อนหรือสแกนนั่นแหละนะครับ แล้วเราสแกนปุ๊บมันก็จะเข้ามาในระบบนะครับเรียบร้อยแล้วก็ เภสัชนะครับหรือเจ้าที่ที่อยู่ณจุดบริการเนี่ยเขาก็จะเอาชุดตรวจมาให้เราเนี่ยสองชุด นะครับพร้อมกับเอกสารเซ็นรับนะครับเซ็นรับสองชุดนะครับ เราก็เซ็น เรียบร้อย แค่นี้นะครับเราก็ได้ชุดตรวจมา สองชุดนะครับ เดี๋ยว เขาบอกว่าสิบวันใช่ไหม รับครั้งละสองชุดนี่เห็นไหมข้างบนก็บอกว่าเออ คุณสามารถรับอะไรนะ ชุดตรวจได้สูงสุดครั้งละสองชุด นะครับ ใช้เป็น สิบสี่ วันถัดไป อ๋อ สิบสี่ วัน สิบสี่ วันไม่ใช่ สิบ วัน สิบสี่ วันรับ สอง ชุด นะครับ ก็ เจ็ด วันต่อชุด ก็โอเคอยู่นะ สัปดาห์หนึ่ง ต่อชุดหนึ่ง นะครับ ก็โอเคอยู่ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ สำหรับใครที่ต้องการชุดตรวจ ATK ฟรีจาก แอปเป๋าตังก็ลองเข้าไปใช้ ดูนะครับ โอเค เรายังไม่ต้องเปลืองตังค์มาก <laughs> สิบสี่ วันได้ สอง ชุด เฉลี่ยสัปดาห์ละชุด ก็ เราตรวจครั้งหนึ่งก่อนเข้าทำงาน นะ ก็โอเคนะ โอเค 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 เดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆอะไรอีก เดี๋ยวจะมานำมาฝากกันนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย วู้